ทำความรู้จักสุนทรวิลาวัลย์ ตำนานบ้านใหญ่ปราจีนบุรี หลังเกิดเหตุยิงสนั่นคาบ้านพัก จนทำให้สจ.โต้ง ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกบุญธรรมเสียชีวิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไรข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ สุนทรวิลาวัลย์หรือที่รู้จักกันในนามโกทรเป็นนักการเมืองชาวปราจีนบุรีได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สังกัดพรรคชาติไทยก่อนไปสังกัดพรรคราษฎรในการเลือกตั้งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จากนั้นจึงย้ายกลับมาสังกัดพรรคชาติไทยตามเดิม จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จึงย้ายมาสังกัดพรรคความหวังใหม่และได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เข้าร่วมกับพรรคไทยรักไทยและได้ผลักดันให้บุตรสาวนางกนกวรรณวิลาวัลย์ลงสมัครรับเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โกทรได้รับเลือกตั้งในนามพรรคมัชฌิมาธิปไตยแต่ต่อมาถูกใบแดงจากการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งส่งผลให้พรรคมัชฌิมาธิปไตยถูกยุบพรรคด้วยหลังจากพ้นระยะเวลาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองโกทรกลับมามีบทบาทในการเมืองท้องถิ่นโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีแทนนางบังอรวิลาวัลย์น้องสาวซึ่งถูกปลดจากตำแหน่งในคดีทุจริตหัวประมูลโครงการของอบจ.ปราจีนบุรีวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โกทรเจอคดีรุกพื้นที่ป่าบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในเขตจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งภายหลังได้เข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนโดยชี้แจงว่าที่ไม่ได้มาตามหมายเรียกเนื่องจากมีอาการป่วยจากโรคประจำตัวปัจจุบันโกทรยังคงดำรงตำแหน่งอบจ.ปราจีนบุรีและเป็นที่รู้จักในฐานะบ้านใหญ่แห่งปราจีนบุรีที่มีอิทธิพลทางการเมืองทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ทีนี้มาทำความรู้จักสจ.โต้ง นายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์ผู้กว้างขวางการเมืองท้องถิ่นและวงการมวยไทยในปราจีนบุรีดีกรีลูกบุญธรรมนายสุนทรกันบ้างโดยสจ.โต้งเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกอบจ.ปราจีนบุรีหลายสมัยกระทั่งสมัยที่แล้วได้ตัดสินใจวางมือก่อนหันมามุ่งมั่นทางแวดวงมวยไทยค่ายสจ.โต้งปราจีนจนมีชื่อเสียงแต่ถึงไม่มีตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นแต่ก็ยังเป็นตัวแทนนายสุนทรคอยช่วยเหลือประชาชนมาอย่างต่อเนื่องในอีกมุมหนึ่งชื่อสจ.โต้งตกเป็นคดีความหลังพลตำรวจโทวินัยทองสองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองในสมัยนั้นเปิดยุทธการปราจีนโมเดลนำกำลังตำรวจเข้าตรวจค้นเครือข่ายอิทธิพลหลังสืบสวนพบว่าสจ.โต้งกับพวกเกี่ยวพันกับการหัวประมูล กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศาลอาญายกฟ้องระบุไม่มีประจักษ์พยานยืนยันว่าจำเลยขัดขวางการหัวประมูลแต่แล้วในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ปปช.มีมติชี้มูลความผิด นางบังออนวิลาวัลย์ อดีตนายกอบจ.ปราจีนบุรี กับพวก สิบเก้า ราย ฮั้วประมูล สิบห้า โครงการ และมีชื่อสจ.โต้งรวมอยู่ด้วยต่อมานายสุนทรตกเป็นจำเลยคดีรุกป่าเขาใหญ่ ก็มีสจ.โต้งคอยดูแลช่วยเหลือ โดยยังเป็นคนไปรับตัวนายสุนทรเข้ามอบตัวคดีดังกล่าว จนในปัจจุบันมีกระแสข่าวว่านายสุนทรเตรียมจะวางมือทางการเมือง ทำให้สจ.โต้งคิดจะดันภรรยา ลงนายกอบจ.แต่ต้องผ่านความเห็นชอบของนายสุนทรเสียก่อน นั่นอาจทำให้กลายเป็นชนวนเหตุสลดค่ะ แต่ว่าก็มีคนใกล้ชิดนายสุนทรให้ข้อมูลอีกด้านว่าเหตุผลไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งทางการเมือง แต่เป็นความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างสจ.โต้งกับลูกน้องนายสุนทร ซึ่งอ้างว่าสจ.โต้งเคยไปตบหัวลูกน้องของนายสุนทรจนเกิดความไม่พอใจอยู่แล้ว ซึ่งพอสจ.โต้งเจอก็ตบหัวลูกน้องคนดังกล่าวอีกครั้ง จึงเกิดเป็นเหตุสลด จากนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าคดียิงสจ.โต้งจะไปลงเอยแบบไหน ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ